ฮัลโหล คุณพ่อกำลัง อุ้มเจ้านลินกินนมพ่ออยู่อ๋อไม่ใช่ครับ อุ้มหลับ จ้าเอ๋ หลับอยู่คุณแม่อยู่นี่
ยังไม่สำเร็จ
เฮ้ยนลินพยายามจะลืมตา บ้ากล้องเหมือนพี่เหรอลูก
แม่ยังไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มา เอ๊ะ อู้ อีอา ว่าไงครับ จุ๋งนลินหลับไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย